หนึ่งเดียวในย่านทองหล่อกับคอนโดสุดยูนิคที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจาก Bauhaus ที่นี่ The Waterford Park สุขุมวิท ห้าสิบสาม เป็นการออกแบบที่ทันสมัย สดใสและใช้งานได้จริง ดูเรียบง่าย ชัดเจน ตรงไปตรงมา เราเน้นเฟอร์นิเจอร์ที่น้อยที่สุดแต่มีความเป็นธรรมชาติ ห้องนี้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร จำนวน สอง ห้องนอน และ สอง ห้องน้ำ มีครัวสไตล์ยุโรปและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ครบครัน เราเน้นใช้สีตามหลักของ Bauhaus คือเลือกใช้สีที่ใกล้เคียงธรรมชาติ เช่น สีแดงที่หมายถึงดวงอาทิตย์ หรือสีเหลืองที่หมายถึงแสงแดด หรือครัวสีน้ำเงินที่หมายถึงท้องฟ้าหรือน้ำทะเล และเราก็ดึงสีดำมาช่วยตกแต่งเพื่อเพิ่มความน่าดึงดูด เพราะเส้นตรงก็ยังเป็นลวดลายที่เราสามารถมองได้ตลอดโดยที่ไม่เบื่อเลย ใครที่สนใจห้องนี้ในราคาเบาๆใจกลางทองหล่อ สามารถติดต่อคาค่าเข้ามาได้เลยนะคะ